อันนี้หัวอาหารเบิด นี่ ตักแล้วครับผม หลังนี้ เต็มๆ เลย หัวอาหารเบิด เต็มสวดๆ เลยผม มันสิใส่ติดๆ ขอบฝั่งเลย กุ้งขึ้นออกหากินติดฝั่งเลยนะครับนะ แต่บ่ใคร่อยู่น้ำเลิกครับกุ้ง แล้วก็สังเกตเบิ่งหมายนี่ ถ้าโล่งๆ สิถืกดี กุ้งบ่ใคร่เข้าป่าปานใด อยู่นำโล่งๆ
ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีเอฟซีทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับผม พาทุกท่านออกมาหาแนวอยู่แนวกินคือเก่านะครับเนาะ ออกมาหนองครับผมนี่ ด้านหลังนี่ ก็สิพาทุกท่านออกมาหากุ้งครับมื้อนี้ มาลองเบิ่งครับผม เปลี่ยนแนวเบิ่งนะครับเนาะ ใส่แต่เบ็ดมาอะไรก็ได้ ลองเปลี่ยนแนวมาหากุ้งนำครับผม สิหมานบ่ กุ้งฝอยล่ะครับผม หมายด้านหลังนี่ก็เป็นคลองเป็นห้วยครับผม เพิ่นลอกขึ้นมาแล้วเพิ่นก็ติดไฟนะครับ รอบหนองเลย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับผม สิพอได้อยู่ได้กินบ่เนาะครับเนาะ เป็นจังได หากับข้าวกับน้ำครับ อาจจะเป็นคลิปสั้นๆ นะครับเด้อ คลิปนี้บ่ได้ใส่เบ็ดก็ได้ จั่งไปลุ้นกันครับ สำหรับอุปกรณ์มื้อนี้ก็เป็นอุปกรณ์แบบโบราณครับผม เป็นบั้งขวดน้ำนะครับเนาะ ใส่สิ่งครับผม ย้อนยุคจักหน่อย ของหาง่ายๆ ครับผม บ่ได้ลงทุนอิหยังหลาย ส่วนเหยื่อก็เป็นเหยื่อหัวอาหารครับผม หัวอาหารปลาดุกเนาะ บ่มีเวลาได้หาเหยื่อครับผม บ่ได้เฮ็ดเหยื่อเลย ก็เอาเหยื่อง่ายๆ แหละครับผมเนาะ ไปครับผม ไปใส่ไซซิ่งนำกันครับบัดนี้ ดักกุ้งฝอยนำกันครับผม สิหมานหรือบ่หมาน มาลุ้นกันครับ มื้ออื่นเช้าจั่งมาลุ้นกัน ตอนนี้เราก็ไปเสียบบั้งก่อนครับผม ไป นี่แหละครับผม หมายก็ได้ เบิ่งกันนะ เจ้าที่เจ้าทาง ลูกหลานมาหาอยู่หากินเด้อมื้อนี้ มาหากุ้ง มาดักไซซิ่งมื้อนี้ ลูกให้หลานมันหมานแหน่เด้อ น้ำขึ้นหลายครับผม บ่ได้มาโดนเลยเนาะ ตะกี้นี่น้ำสิอยู่หว่างต้นไม้พุ้นครับ กอหญ้าพุ้น ลอยอยู่นั่นแม่นนกเป็ดน้ำเด้อครับเด้อ สองตัวเห็นบ่ครับผม นกเป็ดน้ำ กำลังสิกลับบ้านแล้วบ่นั่น พุ้น ตัวหนึ่งอยู่ฝั่งทางพุ้นครับ <laughs> ไป เสียบบั้งไซเฮาครับผม เป็นตุ่มก่อนครับ ผมมีตุ่มมานำสองหลังเนาะ นี่ตุ่มผม ตุ่มวงกลม สั่งในออนไลน์มาครับผม <laughs> เนาะ แรกเอาลงอย่างนี้ละ ปึ๊บ อย่างนี้ ที่สอง ปึ๊บ นี่บ่ได้หาเบ็ด บ่ได้ใส่เบ็ดครับผม <laughs> กันนะ มีกุ้งขึ้นมาบ่ เดี๋ยวผมสิขออะไรเสียบบั้งไซไปก่อนครับผม เดี๋ยวมาเจอกันมื้อเช้านะครับเนาะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับผม ไป
สวัสดีครับ สวัสดีรอบเช้าครับผม เช้านี้พาทุกท่านออกมา ยามบั้งกุ้งครับผม มาเลาะยามกุ้งเนาะ กุ้งฝอยมาใส่บั้งใส่ไว้เมื่อวานนี้ครับผม ใส่ไว้ในห้วยนี่ล่ะ สิเป็นจั่งใดครับผม สิหมานหรือบ่หมาน จะไปเบิ่งนำกันครับ สิพอได้ก้อยบ่ พอได้อยู่ได้กินบ่เนาะ เช้านี้เนาะ ฝั่งก็ยากยากว่าซั่น หางฝั่งก็ได้ <laughs> ทางนี้ นั่น ถืกอยู่เด้ครับ นี่เป็นตาได้ก้อยอยู่ พอได้ก้อยยามมื้อเช้าอยู่ครับผม พอได้ตำใส่บักกอกอยู่ เดี๋ยวเบิ่ง โอ้ หลังนี้บ่ตายครับผม สดๆ เลย โอ้โห หลายเติบเลยหลังนี้คุณ นี่ครับ จะได้ก้อยนี่แหม เช้า นี่หลังนี้ก็สดอยู่ครับผม นี่นะครับ หลายเติบครับผม กุ้งก็ตัวขาวตัวงามดี นี่ก็สดดี อาหารบ่เบิดครับ เขย่าจักหน่อย เอาอาหารแตกก่อน อันนี้ก็ถืกหลายอยู่ พู้น นี่ครับผม ตัวกุ้งเลยนะ ตัวงามๆ เลย ออกมาประมาณตี 5 ครับผม ตี 5 กว่าๆ คราวเดียว แจ้งแล้ว อันนี้ก็ เอ้า ถืกฮอดปลาบาดนี้ ปลาบู่ ปลาบู่น้อยเขามากินกุ้ง เนาะ เดี๋ยวผมสิปล่อยครับ ปลาบู่น้อย อันนี้หัวอาหารเบิด นี่ คักแล้วครับผม หลังนี้ เต็มๆ เลย หัวอาหารเบิด เต็มสวดๆ เลยผม เอา คักแล้วครับ ได้การแล้ว ได้การแล้ว ทางก็ย่างยากครับผม ข้างๆ เป็นร่อง ฝนตกเซาะ เบิ่งหลังนี้ ผมบ่ใส่ลึกเด้อครับ ใส่กุ้ง ผมสิใส่ติดๆ ขอบฝั่งเลย กุ้งขึ้นออกหากินติดฝั่งเลยนะครับนะ แต่บ่ใคร่อยู่น้ำลึกครับกุ้ง แล้วก็สังเกตเบิ่งหมายนี่ ถ้าโล่งๆ สิถืกดี กุ้งบ่ใคร่เข้าป่าปานใด อยู่นำโล่งๆ หม่องโป่งๆ จักหน่อย 30 บั้งครับผม ใส่ไว้ 30 บั้ง อึ๊บ โอ้ อันนี้หอยปิดฮูไว้ครับผม โอ้ย แต่มันก็ยังถืกอยู่ครับ หอยเชอรี่ปิดฮูไว้เลย หอยบ่ปิดฮูถืกดีเนาะ ถืกคักกว่านี้อยู่ นี่เป็นการหากินแบบง่ายๆ ครับผม บ่ได้ใส่เบ็ดมื้อนี้ มาหากุ้งฝอย นี่ นี่ครับ หากินทางน้ำลึก <laughs> ดีอยู่ ชมบรรยากาศยามมื้อเช้าไปนำครับผม ผู้เพิ่นพายเรือก็ได้ หาปลา แต่เป็นฝั่งพุ้นก็เป็นคราบดำๆ คือจั่งน้ำขาดออกซิเจนครับ ขึ้นมาฝั่งนี้โล่งๆ ไคแน่ ไป บั้งเฮาเหลือบ่หลายครับผม ฝั่งนี้ แล้วก็ผมใส่อีกฝั่งหนึ่งอยู่ทางผ้าสีน้ำเงินนะครับเนาะ อีกประมาณ 10 บั้ง ฝั่งนี้ก็จะเบิดแล้ว ผมยัดใส่ในกระสอบครับ ถือมา 30 บั้งครับ กับตุ่มสองหลังเนาะ อันเนี้ยเลยครับผม หลังนี้ อันเนี้ยเลย อันเนี้ยเลย นี่นะครับ ตอนแบบนะ มาลุ้นตุ่มกันบ้างครับผมบัดนี้ ลุ้นบั้ง วันนี้มาเบิ่งตุ่มครับ มีหยังถืกบ่ตุ่ม โอ้ย ถืกปลาติบาดนี้ คือจั่งเป็นขาวๆ ได้แล้วกุ้งก็ได้ ถืกอยู่ นี่อยู่ครับผม เข้าอยู่ เห็นบ่ครับ แต่ว่าเข้าบ่อนไปได้ห่างๆ เนาะ ไปได้ปลาตองตายตัวหนึ่ง ตายซ้ำ <laughs> เอาไว้ก่อน เดี๋ยวจั่งลงมาเอา เบิ่งอีกหลังหนึ่งครับ หลังหนึ่งครับผม หลังนี้ก็เข้าอยู่ นั่น เดี๋ยวเราขึ้นไปเบิ่งผลสรุปกันทีเดียวเลยครับผม ตอนเทใส่ถังเลยเนาะครับเนาะ นะครับ มาเบิ่งบทสรุปเฮาครับผม เป็นหลังแรกเลยครับต้น ใส่คนละฝั่งเบิ่งครับ กุ้ง ครับ นี่นะครับผม คุณครับ เบิ่งเลย เบิ่งเลยครับผม ชัดๆ เลย เบิ่งครับ <laughs> อุปกรณ์ก็มีอยู่แค่นี้แหละครับผมนี่ บ่หลายเนาะ 20-30 บั้งครับ นี่ครับผม ผลสรุปเฮาเช้านี้ครับ ใส่บั้งใส่ 30 บั้ง แล้วก็ตุ้มอีกสองหลังครับ โอ้ ปลาตองที่นี่ เป็นจั่งใดล่ะนี่ ตายซ้ำ ถือว่าหมานอยู่เนาะครับเนาะ พอได้อยู่ได้กินอยู่ แล้วจั่งใดเฮาจั่งกลับมาติดตามกันใหม่คลิปต่อไปครับ สิไปหาอยู่หากินแนวใดก็ได้ สำหรับ EP นี้ก็สิได้ขอกราบลาทุกท่านไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อ กลับมาพบพ้อกันใหม่ EP ต่อไปครับผม พบพ้อกันใหม่ครับผม EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ